กค้าหลายท่านตอนนี้ก็กำลังมองหาเคสคีย์บอร์ดกันอยู่ หลายคนอยากได้ตัวเลือกที่ราคาประหยัดไม่ว่าจะเอาไปใช้ทำงาน หรือว่าเรียนออนไลน์ไปดูกันฮะ สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ iPad นะครับหลายท่านตอนนี้ก็กำลังมองหาเคสคีย์บอร์ดกันอยู่ใช่ไหมครับโอเค Apple มันก็มีแหละแต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงหลายคนอยากได้ตัวเลือกที่ราคาประหยัดกว่าไม่ว่าจะเอาไปใช้ทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์นะครับผมซึ่งที่ร้าน 425 เองเนี่ยในส่วนของเคสคีย์บอร์ดเราก็มีหลายตัวครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับเราขอเกริ่นก่อนว่าเคสคีย์บอร์ดในร้านของ 425 นะครับเรามีทั้งแบบที่มันมีแบรนด์และไม่มีแบรนด์เพราะว่า ตัวเคสคีย์บอร์ดแบบราคาประหยัดเนี่ยแบรนด์หลายแบรนด์ไม่ค่อยทำกันครับผมและตัวที่แบบไม่มีแบรนด์เนี่ยหน้าตาเหมือนกันจริงๆแล้วมันก็มีหลายสเปคครับวิธีการที่ 425 ทำก็คือเราไปทดสอบนะครับลองใช้งานดูเลือกตัวที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาฟีเจอร์เนี่ยตอบโจทย์ได้นะครับแล้วค่อยเอาเข้าร้านมาครับผมซึ่งในรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูว่าไอ้พวกไม่มีแบรนด์เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างแต่ว่าตัวที่มันจะทำได้แบบเนี้ยก็จะเป็นตัวที่มันอยู่ในร้านเรานะครับหน้าตาเหมือนกันก็ไม่ได้การันตีว่าจะทำได้เหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบและช่วยตัดสินใจให้ไปดูกันฮะ มาดูตัวแรกกันนะครับตัวนี้ก็คือ iPad Keyboard Folio Guard ครับผมถือว่าเป็นเคสคีย์บอร์ดแบบพื้นฐานนะครับผมที่ตอบโจทย์พื้นฐานได้ค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวผมให้เล่นให้ดูฮะก็คือตัวเคสอ่ะมันจะเป็นแบบเปิดแบบฝาพับแบบนี้นะฮะแล้วก็คีย์บอร์ดเขาจะติดด้วยแม่เหล็กนะครับซึ่งสามารถถอดออกมาได้ข้อดีของตัวคีย์บอร์ดที่เป็นแบบแม่เหล็กนะครับเมื่อเทียบกับแบบที่เป็น Built-in นะครับคือเราสามารถถอดตัวคีย์บอร์ดออกมาได้เราจะวางห่างระยะไหนที่เราถนัดก็ได้ครับผมแล้วก็ตั้งตัวเคสไว้ก็จะสะดวกมากขึ้นไม่ได้โดนล็อกคีย์บอร์ดไว้ตำแหน่งเดียวนะครับผมก็แต่ว่าข้อเสียมันก็มีครับก็คือพอมันเป็นติดแบบนี้ครับเวลาเปิดตัวเคสออกมามันติดด้วยแม่เหล็กก็ต้องระวังหน่อยถ้าหงายผิดท่าก็อาจจะหลุดได้นะครับมีข้อดีข้อเสียกันไปเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของตัวเคสกันก่อนนะครับคือตัวเคสเนี่ยถือว่าพื้นฐานครับขอบเนี่ยมีการยกช่วยกันกระแทกได้ดีระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนที่เก็บปากกามีด้านในนะครับตัวนี้จะไม่ชาร์จกับด้านนอกนะครับที่สามารถชาร์จตัว Apple Pencil ได้ครับผมถือว่าตอบโจทย์ได้พื้นฐานครับผมทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันนะครับคีย์บอร์ดของ Folio Guard เราถือว่าใช้งานได้ครับผมดีในระดับกลางๆครับไม่ได้พิเศษมากครับตัวคีย์บอร์ดนะครับมันจะมีในส่วนของความแข็งนะครับไม่ได้ตอบสนองดีมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในแง่การใช้งานก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยแบบเวลาที่เราพิมพ์นะครับมันก็ยังสามารถพิมพ์ได้เพียงแต่ว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะไม่ได้เด้งกลับมาเร็วเดี๋ยวผมลบให้ดูมันจะเห็นภาพมันจะไม่ได้ลบได้เร็วขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าใช้งานพื้นฐานใช้งานทั่วไปเมื่อเทียบกับราคาถือว่าคุ้มแล้วก็ใช้งานได้ตัวต่อไปนะครับคือ iPad Keyboard Folio Combo Set ครับผมตัวนี้สังเกตว่าจะคล้ายๆกับตัวที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมาเป็นเซตครับผมก็คือจะได้ตัวเคสเมาส์แล้วก็ คีย์บอร์ดครับผมทั้งหมดเนี่ยจะมาในเซตเดียวกันที่คุ้มค่ามาก และพิเศษกว่านั้นครับคือสีมันจะ match กันไปหมดเลยเห็นไหมฮะในส่วนของตัวสีตัวเคสนะครับแล้วก็สีของเมาส์นะครับแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับจะเป็นสีเดียวกัน ถือว่าสวยงามแล้วก็คุ้มค่ามากครับผมส่วนในฟีเจอร์เคสนะครับก็คล้ายๆกับรุ่น Folio ครับผมก็คือสามารถใช้ในส่วนของการป้องกันใส่ Apple Pencil นะครับและคีย์บอร์ดก็ดูคล้ายๆกัน ทีนี้มาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้แม้จะคล้ายๆกับรุ่นตัว Folio Guard นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนกันครับคือต้องบอกว่าคีย์บอร์ดตอบสนองได้ดีขึ้นกดสบายขึ้นครับผมแล้วก็เวลาแบบพกลบอะไรเนี่ยจะสะดวกกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะฮะก็คือคีย์บอร์ดเนี่ยจากที่เราพิมพ์นะครับความแข็งมันจะลดลงครับผมแล้วก็นิ่มนะครับเวลาที่เราต้องการพิมพ์เร็วๆนะครับเนี่ยพิมพ์เร็วๆมันก็จะคล่องมากขึ้นแล้วเวลาลบนะครับดูความเร็วตอนลบมันจะตอบสนองได้ดีกว่าเดิมนะครับผมถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับและสำหรับเคสรุ่นเนี่ยได้ทั้งเคสคีย์บอร์ดและเมาส์มาในตัวเดียวสีสันสวยคีย์บอร์ดดีขึ้นนะครับจัดว่าเป็นเซตที่คุ้มค่ามากครับ ตัวต่อไปนะครับคือ iPad Flip Keyboard Folio ครับผมตัวนี้จะแตกต่างละคือคีย์บอร์ดมันจะ built in เข้ามานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะนี่ครับผมคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเลยนะครับแล้วก็ built in ไม่เป็นแม่เหล็กที่ดึงออกได้ก็จะให้อารมณ์เหมือนแล็ปท็อปนะครับการพกพามันก็จะสะดวกขึ้นคือเวลาเปิดเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยผิดด้านแล้วแบบคีย์บอร์ดจะหลุดไหมแต่ว่ามันก็จะล็อกตำแหน่งเหมือนกันครับผมแล้วเวลาใช้เนี่ยให้เรากางขาตั้งด้านหลังของตัวเคสนะครับนี่ตั้งแบบนี้ให้อารมณ์เป็นโน้ตบุ๊กเลยครับผมคุยเรื่องของตัวเคสก่อนนะครับในส่วนของตัวเคสเนี่ยขอบมันจะบางลงเมื่อเทียบกับตัว Folio Guard ก็คือตัวหน้าจะกันกระแทกได้ดีกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเน้นการกันรอยเป็นหลักจะค่อนข้างบางนะครับผมที่ใส่ Apple Pencil ก็จะมีในตำแหน่งเดียวนะครับก็คือด้านตรงนี้นะครับด้านในมันจะไม่มีละนะครับขนาดค่อนข้างบางครับผมทีนี้มาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างครับผมอย่างแรกนะครับคีย์บอร์ดตัวเนี้ยจะมีในส่วนของตัวไฟ RGB มาให้ด้วยนะครับซึ่งในการใช้งานนะครับตอนกลางคืนก็จะใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะสามารถเห็นคีย์บอร์ดได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงว่าความสวยงามเนี่ยก็จะสวยกว่าเดิมด้วยครับผมทีนี้มาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันนะครับคีย์บอร์ดรุ่นเนี่ยเราถือว่าเป็นรุ่นที่เราชอบที่สุดในบรรดาเคสคีย์บอร์ดที่มีในร้านครับผมเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มครับนิ่มกว่าตัวอื่นๆให้ feel เหมือนการพิมพ์แบบโน้ตบุ๊กอย่างใดอย่างนั้นเลยครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับตัวคีย์บอร์ดของตัวเนี่ยสังเกตตั้งแต่เสียงครับมันจะเงียบกว่าตัวอื่นมันค่อนข้างนิ่ม ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับใช้แรงน้อยกว่านะครับถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์เร็วๆนะครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกครับผมเพราะว่าตัวเนี่ยมันตอบสนองได้ดีและคีย์บอร์ดค่อนข้างนิ่มแล้วเวลาเราลบนะครับเนี่ยครับ แล้วสังเกตตรงนิ้วนะฮะมันเหมือนแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะในการกดครับมันได้ feel คีย์บอร์ดที่ค่อนข้างดี ถ้าใครที่เน้นในเรื่องของการพิมพ์เป็นหลักนะครับอยากจะพิมพ์งานเยอะๆเนี่ยผมว่าคีย์บอร์ดของรุ่นเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วฮะตัวต่อไปจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Built-in เหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็นเวอร์ชันพรีเมียมคราวนี้เป็นของแบรนด์ครับเป็นแบรนด์ชื่อ Tucano นะครับรุ่น Tasto ครับผมตัวนี้ครับความพิเศษนะครับมันเป็นเรื่องของตัวมันเป็นเคสคีย์บอร์ดที่กันกระแทกด้วยได้มาตรฐาน Military Standard นะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยในบรรดาเคสคีย์บอร์ดที่มีในร้านตัวเนี่ยสามารถกันกระแทกได้ดีที่สุดครับผมตัววัสดุใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีและบริเวณมุมอย่างเงี้ยครับเขาก็มีในการเน้นของบริเวณมุมให้นะครับช่วยกันกระแทกบริเวณมุมได้ดีนะครับและตัววัสดุเนี่ยจะเหมือนเป็นอีกเกรดเลยครับเป็นเคสที่ได้มาตรฐานค่อนข้างดีวัสดุดีมากครับผมจับสัมผัสแล้วชอบเลยนะฮะโอเคทีนี้มันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญของตัวนี้คือมันเป็นเคสแบบ 3 in 1 ครับผมคืออย่างแรกเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเคสคีย์บอร์ดได้ถูกไหมฮะมันจะเป็นเคสคีย์บอร์ด built in แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดอยากถือเคสเฉยๆนะครับในบริเวณด้านหลังตรงเนี้ยเขาจะเป็นในส่วนของแม่เหล็กนะครับที่เราสามารถดึงออกมาได้ครับผมนี่ถอดออกมาได้เลยนะครับมันก็จะเหลือในลักษณะของตัวนี้ที่เป็นเคสเฉยๆนะครับผมเป็นเคสเฉยๆเราถือเวลาอ่านดูหนังอะไรก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับผมและตัวนี้ยังมีพิเศษนะครับฟังก์ชันที่ 3 คือเขาให้ในส่วนของตัวฝาพับแบบไม่มีคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับเผื่อเราไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดแล้วอยากได้เคสที่เบาลงเป็นเคสฝาพับปกติไม่เกะกะนะครับเนี่ยแล้วเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยครับมันเป็นแม่เหล็กนะครับให้เรากดเข้าไปด้านหลังนะครับนี่ ปึ๊บนี่พอมันดังคลิกครับอย่างนี้นี่เราก็จะได้ตัวเคสฝาพับสวยๆมาเลยนะครับผมมีฟีเจอร์พิเศษอีกอย่างของฝาพับตัวนี้นะครับคือเวลาเราพับด้านหลังอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปมันปิดใช่ไหมครับมันเขาทำที่พับมาให้เราสามารถถ่ายรูปด้วย iPad ได้นะครับโดยที่แบบฝาพับไปด้านหลังนะครับไม่บังกล้องครับผมในส่วนของการใช้คีย์บอร์ดนะครับมันก็จะต้องกางออกแล้วให้กางตัว ขาตั้งด้านหลังแบบนี้นะครับวัสดุดีมากตรงนี้ผมชอบมากเลยฮะนะครับแบบนี้นี่ก็ตั้งแบบนี้และคีย์บอร์ดเป็นแบบ built-in นะครับผมก็ในเรื่องของตัวมาตรฐานคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้เราต้องบอกว่าใกล้ๆกับเจ้าตัว Combo Set ที่เป็นสีพาสเทลครับผมคือยังไม่ได้ถึงขั้นนิ่มเหมือนตัว Flip นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับเดี๋ยวเราทดสอบให้นะครับนี่ เปลี่ยนภาษาก่อนทดสอบคีย์บอร์ดของ Tucano นะครับผมตอบสนองได้ดีพิมพ์ได้ง่ายยังไม่ได้นิ่มมากนะครับยังไม่ใช่ตัวที่ดีสุดนะครับผมแต่ใช้งานได้ดีครับผม จะมีความแข็งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองลบให้ดูนะฮะเนี่ยเวลาลบก็ถือว่าตอบสนองได้ดีไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับผม ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องได้เรื่องการกระแทกฟีเจอร์ 3 in 1 นะครับและคีย์บอร์ดที่ได้มาตรฐานค่อนข้างดี หลังจากรีวิวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับให้ช่วยเลือกตัดสินใจซื้อกันได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดเน้นแบบฟังก์ชันพื้นฐานเน้นความคุ้มค่านะครับให้ดูซีรีส์ Folio Guard ครับผมตัวเนี้ยจะราคาค่อนข้างถูกนะครับและตอบโจทย์พื้นฐานได้ดีนะครับถ้าใครนะครับต้องการใช้เมาส์แน่นอนว่าดู combo set ได้เลยนะครับตัวนี้ทั้งสีสันสวยงามได้เมาส์มาด้วยคีย์บอร์ดที่ดีขึ้นนะครับผมและถ้าใครนะครับเน้นพิมพ์โดยเฉพาะเลยนะครับพิมพ์เยอะๆเราแนะนำรุ่น Flip Keyboard นะครับผมตัวนี้คีย์บอร์ดดีพิมพ์สนุกน่าจะถูกใจครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบเป็น budget นะครับแต่ถ้าจะกระเถิบพรีเมียมขึ้นมานะครับใครเน้นกันกระแทกนะครับและอยากใช้งานแบบ 3 in 1 ใช้เป็นเคสเฉยๆเคสฝาพับหรือเคสคีย์บอร์ดนะครับดู Tucano ได้เลยนะครับผมและวัสดุดีมากนะครับก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเลือกซื้อเคสคีย์บอร์ดกันอยู่นะครับและใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะฝากกด Subscribe นะครับและติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะซื้อตัวเคสที่เห็นในวิดีโอตัวนี้นะครับเชิญได้เลยที่ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ